สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณฐาพรเทพอยู่ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
26 ปีค่ะ
เรียนจบที่ไหนคณะอะไรคะ
จบวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเพชรบุรีค่ะ สาขาการบัญชีค่ะ
เรียนจบปีไหนคะ
ปี 62 ค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานกี่ปีคะ
5 ปีค่ะ
ตำแหน่งงานที่สนใจมีอะไรบ้าง ขอสามตำแหน่งค่ะ
ธุรการบัญชี จัดซื้อ แล้วก็ธุรการทั่วไปค่ะ
คาดหวังเงินเดือนที่เท่าไหร่คะ
17,000 ขึ้นไปค่ะ
พูดภาษาอะไรได้บ้างคะ
ภาษาไทยค่ะ
ใช้โปรแกรมอะไรได้บ้างคะ
โปรแกรมMicrosoft Office Mac Five Oracle NetSuite
มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างคะ
ตีแบดค่ะ
มีข้อดีอะไรบ้างคะ
เป็นคนเรียนรู้งานไวค่ะ แล้วก็เป็นคนใจเย็นค่ะ
มีข้อเสียอะไรบ้างคะ
เป็นคนพูดไม่เก่งค่ะ
ขับรถยนต์ได้ไหมคะ
มีรถยนต์แต่ขับไม่เป็นค่ะ
สนใจทำงานแถวไหนบ้างคะ
แถวห้วยขวาง รัชดาดินแดง แล้วก็พระราม 9 จตุจักรค่ะ
ขายตัวเองหน่อยค่ะ ทำไมบริษัทต้องเลือกคุณ
เป็นคนเรียนรู้งานไวค่ะ ประสานงานได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ